อ่ะกับสวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel หลักกะประสบโชคครับพี่น้อง FC เด้อ มื้อนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ตามลาวเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ครับ หลังจากรอบที่ผ่านมา สามตัวแตกหลักกะแตกทั้งบนแตกทั้งล่างครับพี่น้อง FC เอาง่ายๆว่า เข้าทุกตำแหน่งนะพี่น้อง FC รอบที่ผ่านมา ก็ดีใจนะแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ก็มีผู้เพิ่นใจดีเพิ่นเลี้ยงมีกระจิตกระใจเลี้ยงกาแฟทีมงานมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆครับพี่น้อง FC เพิ่นก็ มีโชคมีหมานเนาะเพิ่นก็เลยคิดพ้อคิดถึง ว่าโอ้ขอมีสอบเพิ่นก็เลยโอนค่ากาแฟมา ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆครับพี่น้อง FC ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยครับพี่น้องให้เป็นโชคเพิ่นหมานเนาะ กับวันนี้ก็ไปตามตัวครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของเจ๊เอี้ยงตำลาวมุนีสิจิตจัดฟาดบึ้มคือเก่าบ่เพราะว่ารอบที่ผ่านมาโอ้หึ่งห้าฝ่าปีนเลยพี่น้อง FC สามตัวแขนแขนละกะสองตัวบนสองตัวล่างเข้าทุกช่องทางครับพี่น้อง FC บ่ว่าตัวเด่นตัววิ่ง ขอบัด รอบที่ผ่านมา8งวดติดๆเลยพี่น้อง FC มื้อนี้มาลุ้นกันรอบที่ 9 จะผ่านหรือไม่ผ่าน อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้ำแน่พี่น้อง FC เด้อ ไปบอกไปจากกับเจ๊เอียงครับ อ่ะสวัสดีเจ๊เอียงครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีเจ๊เอียง มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะท่านผู้ชม สำหรับช่องทาง YouTube ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นส้มตำลาวส้มตำลาวที่ว่าที่ผ่านมาค่ะ แซ่บเวอร์เนาะ ผ่านค่ะท่านผู้ชมผ่าน อันนี้มันอยู่ที่สูตรเลยค่ะท่านผู้ชมว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านมันอยู่ที่สูตรถ้าสูตรเขาบ่หลุด มันก็จะเดินไปตามนี่แหละค่ะท่านผู้ชม ถ้าสูตร บ่อยู่ในกรอบที่เขาหมุน มันก็หลุดค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าบ่แม่นเลขที่ว่าแอดจะต้องมาจัดใส่ตัวนั้นตัวนี้เอาค่ะท่านผู้ชม ก็คือเขาเฮ็ดไปตามสูตรเขามีสูตรเฮ็ดค่ะท่านผู้ชม บางท่านก็ขอสูตรมาได้ค่ะท่านผู้ชมมันให้บ่ได้ค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าสูตรตายตัวแบบว่าเฮ็ดสูตรออกมาแล้วจับโป๊ะเลยน่ะค่ะบ่แม่นเขาต้องมาพิจารณาเบิ่งว่าสูตรนี้กับสูตรนี้สูตรใดมันตรงกันสูตรใดมันสิเป็นล่างสูตรใดสิเป็นบน แบบนี้ค่ะท่านผู้ชม มันหลายค่ะมันหลาย สำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะ สายล่างกันบนค่ะ1กับ2ก็เข้าไปที่28ค่ะ แต่ว่าสลับงวดที่ผ่านมาสลับบนมาอยู่ล่างสลับล่างขึ้นไปอยู่บนค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยู่ในที่ สำหรับท่านใดที่จะกันเนาะเพราะว่าล่างกันบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็บนกันล่างแบบนี้ค่ะ นี่สายบนค่ะ สายบนมาที่5กับ6ก็เข้าไปที่5คือ45ค่ะท่านผู้ชม สำหรับ สายจับสายวิ่งสายลูดค่ะ สายวิ่งสายลูด ส่วนสายจับคู่ค่ะ สายจับคู่สายบน แต่ว่าไปอยู่ล่างมาเข้ามาที่45ค่ะท่านผู้ชมมาที่45 ส่วนสายบนสายล่างแต่ว่าไปอยู่บนค่ะอยู่ที่28ค่ะท่านผู้ชม
ทุกช่องทาง
เข้าทุกช่องทางแต่ว่าสลับกันนิดนึงค่ะสลับกันนิดนึง สลับเขาก็ได้ตัวกันค่ะท่านผู้ชม สายตารางค่ะ
ตาราง3ตัวแตก
จากตารางเนี่ยเป็น3ตัวแตกเลยค่ะท่านผู้ชม ไปที่528เลยค่ะ นี่สำหรับสายตาราง อันบางคนก็บ่ชอบเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมบางคนก็ชอบตารางไปจับเอง เพราะว่าเพิ่นมีตัวเด่นอยู่แล้วเพิ่นมีตัวเด่นอยู่แล้วเพิ่นก็เลยไปจับเองเพิ่นค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมสายวิ่งรูด ส้มตำลาว ล่างกันบน
2กับ3
วิ่งรูดมาที่2กับ3
วงกลมที่2พี่น้องอันนี้เป็นล่างกันบนได้
วงกลมไปที่2ส่วน สายบนกันล่าง
บนกันล่าง7กับ8วงกลมที่7ครับพี่น้อง FC
ที่7อันนี้คือสายเด่น สำหรับงบน้อยค่ะสำหรับงบน้อยแล้วก็อยู่ที่ดวงพ่อหมองงบน้อยอยู่ที่ดวงงวดที่ผ่านมาประมาณเนาะ งวด50นั่นมาค่ะ เด่นชนเด่นสำหรับงบน้อยจะเป็น
27
27 28แล้วก็37 38ค่ะท่านผู้ชมอันนี้สำหรับงบน้อยสายเด่นชนเด่นค่ะก็อยู่ที่ดวงค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มาทุกงวด แต่ว่ามันของบ่หลายหางมันก็จะบ่เสียทุนหลายค่ะ สายตารางค่ะ
นี่ตัวงวดนี้มาลุ้นกันสิแตก3ตัวอีกวันพี่น้อง FC กำลังให้5ฝ่าเปลี่ยนเลยสายตารางนี่2 7 4 7 2 4 8 3 5
ค่ะ
7 2 4 8 3 5พี่น้อง FC ไปพิจารณาเอา
พิจารณาเอาว่านี่ ในหลักเขาบ่มี9แต่ว่า9เด่นด้วยค่ะท่านผู้ชม9เด่นแต่ว่าเป็นเด่นตัวจับ บ่เด่นที่สุดที่เขาเคยเอามาใส่ บ่เด่น เด่นที่สุดที่เขาบ่เคยเอาใส่แต่ว่าแอดก็เลยบ่อยากเอาเข้าเพื่อมันว่ามันบ่เดิน สำหรับจับคู่ค่ะจับคู่ สายล่างกันบน
จับคู่วันนี้อยู่ที่2 4 2 6 2 8 3 2 3 7 3 4วงกลมที่2 4และ3 7อันนี้เป็นล่างกันบนนะพี่น้องเด้อ
ตัวที่เน้นก็อยู่ที่ตัวที่วงค่ะ เน้นๆเห็นไหม งบน้อย งบน้อยก็ไปอยู่ที่ สายวงค่ะแล้วก็อยู่ที่ดวงครับ
วัดดวงเอา
แม่นวัดดวงสูตรวัดดวง <laughs> สายบนกันล่างค่ะ
บนกันล่าง 7 2 7 4 7 9 8 4 8 5 8 9วงกลมอยู่ที่79และ84อันนี้ก็ระวังเก้ากับหกพี่น้อง FC
ระวังที่9กับ6เป็นตัวเดียวกัน เพราะว่าสายตัวจับมันมีแบบนี้ค่ะสายตัวจับมันมีแบบนี้แต่ว่าสายในตารางแอดเอาเด่นเข้าไปน่ะจะบ่มีหลัก9ค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ก็อยู่ที่ดวงก็คือ ตัวที่วงค่ะ
ตัวที่วง
มันจะมีจากตัวสี่ตัวเนาะ
24 37 2 8 4 7 9
มี84 79 24แล้วก็37ค่ะ สำหรับ ตัวที่วงตัวที่เน้นค่ะท่านผู้ชมตัวที่เน้นคือตัวที่วงมันจะมาหรือบ่มา อยู่ที่ดวงคือเก่าค่ะ
วัดดวง
วัดดวงเพราะว่าสูตรวัดดวงค่ะ
ครับผู้ใด
สำหรับงบน้อย
บ่เอาไปเบิดกับมีโอกาสวัดดวงได้ยังไงครับผู้ใดเอาเบิดกับโอกาสเปอร์เซ็นต์มากกับหลาย
ชุดวัดดวงนี่ส่วนมากแล้วมันหลุดสูงสุดก็จะหลุด3งวด3มื้อ แล้วมันก็จะมาเดินอีกค่ะท่านผู้ชม
ได้หน่อย
ได้น้อยบ่แม่นได้น้อยนะคะท่านผู้ชมคือ บ่เปลือง
เอาง่ายๆว่าได้หน่อย
แม่น
ใครควรบ่ได้พี่น้อง FC เอาเบิดทุกโตไปเราไปพิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องแล้วคนเพิ่นว่าโอ้ยใจกี่ข่อยฮู้ใจกี่ข่อยเฮ็ดคือเจ้าว่าซะไข่ โอกาส เอาง่ายๆว่าได้กับ 80% พุ่นละพี่น้อง FC แต่ว่ากะถ้าวัดดวงมันจะ คือว่าละวัดดวง กับโอกาสพลาดก็หลาย
แม่นเพราะว่าแอดบ่ได้รู้ได้ว่าตัวใดมันจะออก คือเขาอาศัยตั้งแต่ว่า ตัวใดมันชนกันตัวใดมันเด่นเนาะมันมี4สูตร5สูตรเขามาจับเบิ่งแล้ว4สูตร5สูตรเนี่ยชุดไหนมันมาหลายกันหมู่แบบนี้ค่ะอาศัยแบบนี้ค่ะ
เจยังกะเพิ่นดีใจอยู่ได้อพี่น้อง FC มีคนฝากค่ากาแฟมาให้แล้วขอขอบคุณพี่น้อง FC ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
ก็ดีใจค่ะดีใจ
เพราะว่าหลายมื้อเลยเด้8มื้อ9มื้อเลยเด้พี่น้อง FC จะเข้าติดต่อมานี่เนาะ
แม่น
8งวด9งวดวันนี้งวดที่9วันนี้มาลุ้นกันสิผ่านหรือบ่ผ่าน
ค่ะ
ก็อย่าลืมเพียงเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
ค่ะ
เป็นกำลังใจทางทีมงาน
แม่นค่ะ
นี่แหละครับหนึ่งกำลังใจที่ทางงานจะได้ก็คือกดไลค์กดแชร์
แม่นกำลังใจที่จะ ซอยแอดได้ ก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดคอมเมนต์ อย่างมาบ่ได้ก็ขอให้ได้ไลค์ค่ะท่านผู้ชมขอให้ได้ไลค์
ขอบคุณด้วยครับพี่น้อง FC ครับรูปแบบแนวทางตำราเจ๊เอี้ยงวันนี้
ค่ะ
หลายคนก็ รอค่อย งานลุ่งเดแอดว่ามือนี้ก็ได้
แม่นค่ะ
มาสายดีกว่าบ่มาพี่น้อง FC
โทรมาแล้วค่ะทางหนึ่งและทางยูทูบโทรมาแล้วแอดเลยบอกว่าประมาณเที่ยงเดี๋ยวแอดเดี๋ยวเพิ่นมาลงให้ค่ะ
ขอบคุณผู้เลี้ยงกาแฟมากครับพี่น้องโชคมาลำด้วยครับพี่น้อง FC เป็น
ขอให้ปังๆค่ะมื้อนี้ขอให้ปังๆ
สองทุ่มครึ่งเจอกันทางหน้าเฟซ
ค่ะ
หน้าเฟซเด้อพี่น้องเจ๊เอี้ยงภาวนาให้อยากเจอซะเหลือเกิน ครับเพราะว่าถ้าเจอก็แสดงว่ามีเฮเลยเด้อพี่น้อง FC เนาะ
อยู่ที่สูตรค่ะถ้าสูตรเราจะเดินต่อเขาจะ สองทุ่มครึ่งเขาได้พ้อกันค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีมากครับพี่น้องครับ